Yeah, baby, you fine, fine, fine.
สำหรับใครที่ต้องการเติม UC ใน PUBG Mobile กับ Gas Top Up นะครับ แอดไลน์ไปที่ @gastopup อย่าลืมเครื่องหมายแอด เติมถูก คุ้ม ปลอดภัย รวดเร็วแน่นอน ขอบคุณครับ
กราบสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HUKEEHABA นะคะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงการอัปเดต patch ใหม่ 2.2 นะคะ ใครยังไม่ได้อัปเดต น่าจะมีการให้อัปเดตทุกคนแล้วนะคะ ตอนนี้ แล้วก็มีการนำแผนที่ใหม่เข้ามานะ แผนที่นูซ่านะคะ ซึ่งเป็นแผนที่ที่เล็กมากๆนะคะ จำกัดผู้เล่น 30 คน และใช้เวลาน้อยมากๆในการเล่นนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาเล่นนั่นเอง หูกี้ยังไม่ได้ไปลองเล่นเลยนะคะ ใครที่เล่นแล้วมาคอมเมนต์บอกหน่อยว่าสนุกไหมเป็นยังไงกันบ้างนะคะ การอัพ patch ใหม่ในรอบนี้นะคะ ก็ได้มีการปรับปรุงและปรับเปลี่ยนหลายอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของกราฟิกที่ดีขึ้นชัดขึ้นละเอียดขึ้นนะคะ แล้วก็รูปแบบต่างๆของเกม ตอนนี้ที่เห็นชัดเลยนะคะ ก็คือแถบเมนูข้างบนขวามือนะคะ ก็ได้ปรับเปลี่ยนไป แล้วก็ยังมีกิจกรรมให้เราเนี่ยได้ร่วมทำเพื่อรับของรางวัลต่างๆนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูเลือกทำได้ อันนี้จะเป็นในส่วนของโบนัส RP Points นะคะ หรือว่าแต้มโบนัสฟรีนั่นเอง ก็อย่าลืมทำภารกิจเพื่อรับแบบฟรีๆได้เลยนะ ในส่วนของวันนี้นะคะ หูกี้จะมาพูดหลักๆเลยก็ในเรื่องของค่านิยมแต้มไก่ที่มีอะไรเพิ่มเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เรื่องอื่นๆเนี่ยช่องอื่นน่าจะทำกันไปเยอะแล้วนะคะ ส่วนของค่านิยมเนี่ยยังไม่เห็นมีคนทำนะ ก็เลยจะมาอธิบายให้ฟังนะคะ ในส่วนของค่านิยมเนี่ยก็ได้มีการอัปเดตใหม่นะคะ ซึ่งจะแบ่งเป็นในส่วนของการที่เราได้รับแล้วก็การที่เรามอบให้นะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นเลเวลค่านิยมของเรานะคะ ก็คือการที่เราได้รับค่านิยมมาก็จะมีการอัพเลเวลต่างๆนะคะ เขาก็จะมีกำหนดนะคะ สัญลักษณ์ในแต่ละเลเวลนะ ว่าเราได้จำนวนเท่าไหร่ก็จะทำการปลดล็อกเลเวลนั้นๆให้นะคะ ต่อมานะคะเลเวลอิทธิพลนะ อันนี้เนี่ยจะมีการเพิ่มเติมเข้ามาใหม่ ซึ่งเป็นค่าจากการที่เราเนี่ยส่งของรางวัลค่านิยมให้เพื่อนหรือว่าผู้เล่นอื่นนั่นเองนะคะ ในเรื่องของค่าอิทธิพลนะคะ น่าจะมีคนไม่เข้าใจหลายคน วันนี้ก็เดี๋ยวจะทำให้ดูเพื่อความเข้าใจที่ง่ายขึ้นนะคะ เลเวลอิทธิพลนะคะ จะแบ่งเป็น2ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกเนี่ยจะเป็นทางด้านของแต้มหรือว่าคะแนนอิทธิพลนะคะ ส่วนที่2เนี่ยก็จะเป็นทางด้านของการปลดล็อกอัพเลเวลนะคะ สังเกตได้ว่าตอนนี้ค่าอิทธิพลของหูขี้นะคะ อยู่ที่เลเวล 6 นะ เดี๋ยวจะไปส่งค่านิยมให้น้องนะคะ จะส่งค้อน ซึ่งค้อนอยู่ที่ซื้อตุนไว้นะ ก็มันจะเป็นอยู่ในหน้าของกิจกรรมนะคะ แล้วก็ไม่ได้เสีย UC โดยตรงนะ อันนี้ก็จะได้รับคะแนนมา 100 แต้มนะคะ ตอนนี้คือหลอดเต็มแล้วนะคะ แต่มันยังไม่อัพให้นะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเกิดจากอะไรนะคะ ไปส่งคะแนนกันต่อ เดี๋ยวที่จะส่ง อันนี้ทดสอบไปนะคะ อันนี้เป็นจากกิจกรรมนะ เมื่อกี้ซื้อไว้ก็คือเสีย UC นั่นแหละ แต่ตอนนี้ที่ส่งมันไม่ได้เสีย UC โดยตรงนะคะ ก็คือจะได้มาแค่คะแนนอิทธิพล แต่ก็ยังไม่อัพให้นะคะ เดี๋ยวกลับไปส่งอีกทีนึง เดี๋ยวส่งมอเตอร์ไซค์ อันนี้มีอยู่แล้ว ก็ยังไม่เสียนะ อันนี้เป็นมอเตอร์ไซค์ฟรีนะคะ กดส่งปุ๊บ เดี๋ยวกลับไปดู ก็ยังไม่อัพนะคะ แต่ได้ในส่วนของคะแนนอยู่นะ กลับไปส่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ แบบเสีย UC ซื้อให้ส่งไป จะเห็นได้ว่าตอนนี้ทำการอัพเลเวลให้เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้อยู่ที่เลเวลที่ 7 แล้วก็คะแนนอิทธิพลก็ขึ้นมาตามที่เรามีนะคะ สรุปก็คือในการส่งคะแนนความนิยมนะคะ เราสามารถส่งชิ้นไหนก็ได้ เราก็จะได้รับในส่วนของแต้มมาเรื่อยๆ แต่ถ้าหากเราต้องการที่จะปลดล็อกหรือว่าอัพเลเวลนะคะ เราจะต้องส่งค่านิยมให้ผู้เล่นอื่นเนี่ยแบบเสีย UC โดยตรงตรงหน้าโปรไฟล์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็ได้เนาะ แต่ต้องเสีย UC นะคะ บางคนก็อาจจะสงสัยว่ามันมีไว้เพื่ออะไรคะอิทธิพลนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตส่งโปรไฟล์น้องแคทหน่อยนะคะ เนื่องจากว่าตอนแรกเข้าไปส่องแล้วก็เห็นมีอะไรวิ่งวิ่งวิ่งขึ้นมานะ อันนี้ของน้องเขาเลเวล 19 นะคะ เมื่อส่งไปมันก็จะขึ้นโชว์แบบนี้เลย ก็คือน่าจะโดนใจสายเปย์นะคะ หลายๆคน ของฮูกี้เนี่ยก็เห็นไหมมันก็จะจืดๆ สีก็จะเป็นแบบสีตามเลเวลนะคะ สูงสุดนี่ก็น่าจะเป็นสีแดงโล่ทองนะคะ ก็คือเวลาส่งค่านิยมมันก็จะแบบดูมีอะไรอะไร <laughs> ประมาณนี้ ในส่วนของค่านิยมที่เพิ่มเข้ามาก็คือมีเยอะมากทุกคน ทั้งแพง ทั้งอลังการงานสร้างนะคะ ความอลังเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับราคาที่เราเสียไปกับค่านิยมนะ บางอันนี่คือเต็มจอเลยนะคะ เอฟเฟกต์ของเขา โหที่ไปเห็นใน TikTok นี่คือเยอะมากเลยนะ ความสวยหน้าโปรไฟล์นะ ก็คือโผล่ขึ้นมาแป๊บหนึ่ง <laughs> อย่างอันนี้นะทุกคนราคา 5,000 UC เลยนะคะ ก็จะมีแบบว่าเงินปลิวลงมาเต็มจอเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเฮลิคอปเตอร์นะ 5,000 UC ส่วนนี่เครื่องบินทุกคน 9,999 UC ในส่วนหน้าของผู้คุ้มกันอันนี้น่าจะเป็นการส่งให้ได้รับทั้งคู่น่าจะเป็นแค่ได้รับคะแนนแค่นั้นเลยนะคะ ก็คือยังไม่ค่อยมีข้อมูลอันนี้เท่าไหร่นะ แล้วก็ในหน้ากิจกรรมนะคะ ก็จะเป็นค่านิยมที่เราได้ซื้อตุนซื้อเก็บไว้นั่นเอง แล้วก็หน้าความสนิทก็จะเป็นส่งให้เพื่อนพ้องน้องเพื่อนพี่น้องเป็นได้แค่พี่น้องอะไรก็ว่ากันไป <laughs> ก็จะมีแค่ค่าความสนิทแค่นั้นเลยนะคะ ในส่วนของหน้าอันนี้ก็จะเป็นทีมของขวัญนะคะ ก็คือแต่ละทีมเนี่ยเขาก็จะมีระบุว่าเราต้องได้รับชิ้นไหนบ้าง เราก็จะได้รับทีมนั้นๆไป แต่ละอย่างอย่างตึง ก็จะมีทั้งหมด 4 ทีมด้วยกันนะคะ มาต่อกันที่ฟังก์ชันใหม่ล่าสุดนะคะ ตรงหน้าโปรไฟล์ ฟังก์ชันผู้เยี่ยมชมหรือว่าแอบส่อง แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ แต่คือส่วนมากก็คือมากดค่านิยมไก่มันก็ขึ้นแล้วนะคะ จริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรมาก แต่สำหรับใครที่อยากจะต้องการปิดไม่อยากให้ใครเห็นว่าไปแอบดูอยู่นะ เข้าไปที่การตั้งค่านะคะ ความส่วนตัวและโซเชียลนะคะ เลื่อนไปเกือบล่างสุดเลย ให้ทำการเปิดโหมดซ่อนพื้นที่ส่วนตัวไว้นะคะ แค่นั้นก็จะไม่มีใครเห็นแล้วว่าเราไปแอบส่องนะ แล้วก็มีอะไรอีก ในส่วนของการโชว์ในหน้าอันดับแรงนะคะ ตอนนี้ก็มีแบบว่าโชว์พาหนะเป็น background ข้างหลังตัวละครของเรานะ เท่ๆเก๋ๆนะ อันนี้ไปแอบส่องของเขามานะคะ ใครอยากโชว์รถนะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปที่กระเป๋าของเรา แล้วก็ตั้งค่าเปิดพาหนะหน้าล็อบบี้นะ แค่นี้เลยนะคะ ส่งท้ายด้วยเชียร์ปาร์คนะคะ ตอนนี้ก็มีโต๊ะนะคะสำหรับนั่งเล่นเพลินๆ มีฟังก์ชันให้เราเนี่ยกดนะ ไม่ว่าจะเป็นการทำเพลงนะคะ การทักทายแล้วก็หัวเราะ <laughs> ก็สามารถมานั่งทำคลิปปั่นๆได้ตรงนี้นะคะ โอเคทุกคนสำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย แล้วถ่ายรูปได้ด้วยนะ